ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตัน กรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว อิ่มจุกกันไปแล้ว คนอยากสร้างงานสร้างอาชีพอย่ากระพริบตา เพราะมันว้าวจริงๆ ใครที่อยากขายของออนไลน์ อยากมีร้าน อยากมีอาชีพเสริม ร้านกิฟซี่สำเพ็ง รวมทุก everything Jingle Bell กว่าแสนชิ้นมาไว้ที่นี่ และที่สำคัญ ราคาเริ่มต้นแค่ ห้า บาทเท่านั้นเอง
คุณทามถามหน่อยที่นี่มีหกชั้นเลยเหรอ
ใช่ครับผม
ขายมากี่ปีแล้วคะ
ถ้าจริง ๆ ขายมา สิบแปด แล้วครับผมตั้งแต่ที่ที่คาดผมแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อย
สิบแปดปี เขาบอกว่ามีของขายเยอะมากราคาเริ่มต้นที่ห้าบาทจริงไหม
ๆใช่ครับ ใช่ครับ
บุโกะเอาถุงแค่นี้มาจะพอช้อปปิ้งไหมคะคุณถามว่า
อ่ามีของเยอะเดี๋ยวมีพาไปดูมีหลายอย่างเลย
มีหลายอย่างเลยเหรอคะ
ครับผม
ให้คุณทามพาอาหมวยบุโกะไปหน่อยถึงแม้ว่าตอนนี้
ได้ ได้ เอาไป
สมัยก่อนนะบุโกะตาฉันยังสวยน่ารักมาก แต่บังเอิญเป็นหน้าลมที่เกาหลีค่ะ
ได้
คุณทามค่ะตรุษจีนนี้ไม่มีอั่งเปา มีแต่ความรักของเราเอาปะ อ่ะ เข้าเรื่องเริ่มช็อปเลยที่กิฟซี่เขามี หก ชั้นค่ะ แต่ละชั้นสุดแสนอลังการ อย่างชั้น หก ชั้น ห้า และชั้น สี่ จะขายเสื้อผ้าของใช้ของพี่น้องมุสลิม ทั้งชายหญิงแล้วก็เด็ก ส่วนชั้น สาม สอง หนึ่ง นั้นขายทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบ คือมีทุกอย่างจริงๆค่ะ อย่าหาว่าเมาส์เลยคุณ
บุโกะถามหน่อยของที่เรานำเข้ามาขายเรามาจากที่ไหนคะ
จะ เราเรามีซัพพลายเออร์เยอะมาก ทั้งในไทย
เยอะ
ทั้งในจีน ทั้งอินโด ทั้งอะไรอย่างนี้
อ๋อเขามีของขายจากทั่วเอเชียเพราะฉะนั้นเนี่ยของที่ร้านก็จะถูก
ใช่ก็คือ ใช่
ส่วนใหญ่คนมารับก็เอาไปขายถูกต้องไหมคะ
ได้ไปไลฟ์สดไปขายได้เลยตามช่องทางต่างๆ ก็คือมาซื้อแค่ตัวอย่างไปไลฟ์ก่อน
ได้เลย
พอได้ได้เลยได้ออเดอร์แล้วก็สั่งกับทางเรา
เขาก็จะมาดูก่อนว่าอยากได้ชิ้นไหนไม่ต้องสต็อก
ใช่ อ่า เราไม่ต้องสต็อกไม่ต้องมี
สมมติว่านี้มีมาพันชิ้นพวกก็ไปไลฟ์กันหนึ่งอย่างพอมาพันชิ้นแล้วก็ให้ทางร้านส่งได้
อ่า อ่า ใช่ใช่ ไม่ต้องลงทุนเลยเลย
เฮ้ย
เราไปสต็อกให้ใช่
จุดเริ่มต้นของเขามาจากร้านที่คาดผมส่งออกไปยังต่างประเทศ ตอนหลังตลาดส่งออกไม่ดีค่ะ ก็เลยมาขายเอง วิ่งตามบูธตามห้างต่างๆ แม่และพี่น้องสี่คนช่วยกันขาย จนได้โอกาสขยายมาสำเพ็ง และกลายเป็นอาณาจักรแบบนี้ล่ะค่ะ และที่สำคัญ ร้านนี้ขายของถูกแบบอึ้งกันไปเลย
มีวิธีไปบอกป๊าป๊ามามาว่ายังไงว่าเอ้ยเราต้องมีการปรับตัวนะต้องมีขายออนไลน์นะมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
ครับ ใช่คือตอนแรกก็มีถกเถียงกัน ถ้าถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่รุ่นเก่าก็ตอนแรกก็ยังไม่อยากให้ทำ เพราะว่าก็จะกลัวว่าลงทุนไป
อืม
กลัวว่า
กลัวศูนย์เปล่า
กลัวสูญเปล่า แต่ผมก็ขอเขาให้ได้ลอง พอได้ลองเสร็จปุ๊บ
ขายดี
ขายดี พอแม่เห็นว่าผลตอบรับกลับมาดี เขาก็สนับสนุน
สนับสนุนคืออันนี้ก็เป็นธุรกิจครอบครัวถูกต้องไหม
อ่า ใช่หมดเลยครับทุกสาขา
คุณทำเป็นพี่น้องกี่กี่คนทั้งหมดมันก็บริหารด้วยกันทั้งสี่คนเลย
สี่คนครับ ใช่ครับผมหมดเลย
โอ้โหเลิศ จ่ายเงินหน่อยค่ะ เอ๊ะทำไมของมันเยอะกว่าปกตินะเหมือนไม่ใช่มีของฉันคนเดียวนะ นี่อะไรอ่ะ
กระเป๋าเก็บความเย็นตัวนี้
กระเป๋ากับความเย็น เขียง เครื่องปั่นค่ะเอาไว้ปั่นผลไม้ปั่นสุขภาพของดิฉัน สังเกตสิคะที่ลองเอ่อเครื่องซักผ้าค่ะ ที่หยอดห้องน้ำนี่มีคนทุกอย่างซื้อไว้ก่อนค่ะ ให้ทายนะคุณผู้ชมค่ะของทั้งหมดนี้ที่ผู้กดซื้อนะคะ เป็นเงินทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะเสียงปรบมือค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าบุโกะเนี่ยอยากอยู่บ้านแล้วเข้าไปดูของก่อนแล้วค่อยมา ต้องเข้าไปที่ไหนคะ
ก็คือเราเข้าไปที่เว็บไซต์เอ่อกิฟซี่สำเพ็งนะครับ .com จะมีสินค้าโชว์ทุกอย่าง หรือว่าเราจะเป็น add ไลน์ แอท กิฟซี่ก็จะมีสินค้าเด้งใหม่ทุกวันว่าวันนี้เรามีสินค้าอะไรเข้าบ้าง แล้วก็หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันเราก็มีกิฟซี่ออนไลน์ครบ
วันนี้ขอบคุณคุณทามมากที่ให้มาบุกนะหนึ่งกิฟซี่สำเพ็งแบบนี้วันดีค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ ได้ขอบคุณครับ
โอ้โห วันนี้ช็อปจุกเวอร์พันกว่าบาทเองคุณผู้ชมค่ะเสาร์หน้าปุ๊กโกะจะพาไปไหนต้องรอติดตามรายการตลาดสดพระรามสี่ทุกวันเสาร์สี่โมงสิบห้าทีทางช่องสามกดหมายเลขสามสิบสามวันนี้ซินเจียยู่อี่ซินนี่หัวชัยสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โพลิพัทจัดให้